สวัสดีค่ะน้องๆป ห้า ทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็มาจะทำเราก็มาทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ค่ะในระดับชั้นป ห้า เรื่องราวเกี่ยวกับสมัยกรุงธนบุรีนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะนะ โอเคค่ะ สมุดภาพไตรภูมินะคะ ไม่ได้กล่าวถึงภพภูมิใดนะคะ มาดูข้อแรกกันนะ สมุดภาพไตรภูมิไม่ได้นะคะ กล่าวถึงภพภูมิใดนะจ๊ะ ก็คืออ่าคำว่าไตรแปลว่าสามอยู่แล้วนะคะ ไตรภูมินะ ก็คือแบ่งออกเป็นสวรรค์นรกแล้วก็ในโลกของมนุษย์ค่ะ ไม่ได้กล่าวถึงอสุรกายนั่นเองนะจ๊ะ ข้อต่อมาค่ะ ชุมนุมใดเป็นชุมนุมแรกที่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ไปปราบได้สำเร็จ เออ ชุมนุมใดเป็นชุมนุมแรกที่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ไปปราบได้สำเร็จ แน่นอนค่ะ หลังจากที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงตีกองทัพพม่าที่ค่ายที่ค่ายโพสามต้นได้สำเร็จนะคะ ท่านก็สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ในช่วงนั้นนะคะ ก็คือจะมีการ อ่า มีนะ อ่า กลุ่มชนชาวไทยอะค่ะ ตั้งตนเป็นใหญ่นะ ในสมัยที่อยุธยาแตกพ่ายนะ ตั้งตนเป็นใหญ่นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นก๊ก ก๊ก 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 ถูกไหมนะคะ รวมถึงมีชุมนุมของท่านด้วย คือชุมนุมพระเจ้า อ่า เจ้าพญาตากนี่แหละ แบ่งออกทั้งหมดเป็น ห้า ชุมนุม ชุมนุมของท่านนะคะ มีความแข็งแกร่งมากที่สุดเลยถูกไหมล่ะ เออ นะคะ แต่เขาถามว่าชุมนุมแรกเนี่ยนะคะ ที่ท่านไปปราบได้สำเร็จคือชุมนุมอะไรนะ คือชุมนุมเจ้าพิมายค่ะ นะคะ เจ้าพิมาย อ่ะ มันจะต้อง ต้องระวังโจทย์ดีๆนะคะว่าชุมนุมใดเป็นชุมนุมแรกที่ท่านไปปราบ ถ้าบอกชุมนุมแรกที่ท่านไปปราบ ก็คือเจ้าพิษณุโลก แต่พอดี อ่า ชุมนุมเจ้าพิษณุโลกเนี่ยท่านเนี่ยทำไมเอ่ย ปราบได้ไม่สำเร็จค่ะ นะ ท่านก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแผนไปปราบชุมนุม เอ่อ ไปปราบชุมนุมเจ้าพิมายก่อน แต่ท่านก็ปราบได้สำเร็จไง ถูกไหมคะ ต่อมาค่ะ ท้องพระโรงกรุงธนบุรีมีลักษณะอย่างไร ท้องพระโรงกรุงธนบุรีมีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็ท้องพระโรงเนี่ยเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสินนะคะ ใช้กรณีที่ เอ่อ ออกราชการนะคะ นะ ก็จะเน้นความเรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอยนะคะ คือ อ่า สถานที่ต่างๆนะคะ ในสมัยกรุงธนบุรีอะค่ะ ท่านก็จะเน้นความเรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอยซะมากกว่านะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ป้อมใดของธนบุรีที่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่ในสมัยอยุธยา นะ ป้อมใดของ ป้อมใดของธนบุรีที่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยา ป้อมอะไรเอ่ย นะคะ ป้อมคือ นะ คือป้อมวิชัยเยนค่ะ นะ ป้อมนะคะ ป้อมใดของธนบุรีที่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ นะ เออ ท่านก็สร้างโดยให้โปรตุเกสกับฝรั่งเศสนะคะ สร้างแล้วก็ แล้วก็อยู่ประกันเนี่ยที่แห่งนี้เนาะ เออ ป้อมนะคะ ใดของธนบุรีที่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อะค่ะ ก็คือป้อมวิชัยเยน แต่ก็ยังอยู่จนถึงสมัยกรุงธนบุรีด้วยนะ เรามาพูดถึงด้านพระราชกรณียกิจกันบ้าง อ่า พระราชกรณียกิจนะคะ พระราชกรณียกิจด้านศาสนาค่ะ อันนี้ครูพูดถึงด้านศาสนานะ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินคือข้อใด ด้านศาสนาค่ะ นะ อ่ะ ด้านศาสนา ก็คือการคัดลอกพระไตรปิฎกมาไว้ยังกรุงธนบุรีนะคะ การคัดลอกพระไตรปิฎกมาไว้ยังกรุงธนบุรีนั่นเอง เขาถามเน้นในเรื่องของด้านศาสนานะ ก็พระไตรปิฎกคือเป็นแหล่งรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกไหม หลักธรรมต่างๆนะ ต่อไปค่ะ การบริหารราชการส่วนราชธานีของอาณาจักรธนบุรีอยู่ในรูปแบบใด การบริหารราชการส่วนราชธานีของอาณาจักรธนบุรีใช้รูปแบบใด แน่นอนค่ะนะ ท่านนะคะปกครองนะ โดยใช้หลักแบบในสมัยอยุธยาเลยนะคะ ก็คือหลักการปกครองแบบจตุสดม เวียงวังคังนา ถูกไหมนะคะ การบริหารราชการส่วนราชธานีของอาณาจักรธนบุรีอะค่ะนะ ท่านก็ใช้แบบอยุธยาเลย ใช้แบบจตุสดมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พระนามเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินคือข้อใด พระนามเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินคือข้อใดนะคะ ชื่อจริงๆของท่านนะคะ ชื่อว่าอะไร คำตอบนะคะ คือชื่อสินค่ะ ชื่อสินนะคะ ท่านเป็นคนที่มีเชื้อสายจีนนะคะ พ่อของเขาเป็นคนจีนนะคะ แม่ก็เป็นคนไทยนี่แหละนะ เออ แล้วก็ เดิมชื่อว่าสินนะคะ และแล้วก็ถูกเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนะของพญาจักรีนะคะ ท่านก็ ไปเล่าเรียนจนท่านมีความดีความชอบมีความสามารถนะคะ ก็ได้ทำงานใน อ่า ราชการได้รับทำงานในราชการนั่นเองนะคะ จนท้ายสุด นะคะ ท่านก็จะไปปกครองเจ้าเมืองตาก อ่า ปกครองเมืองตากนั่นแหละ อืม นะ อ่ะ ต่อไป เมื่อพญาตากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ทรงมีพระนามว่าอะไรนะคะ เมื่อพญาตากค่ะ ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ทรงมีพระนามว่าอะไรนะคะ นะ ท่านทรงมีพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ค่ะ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่นั่นเองนะ ลักษณะเด่นค่ะ ลักษณะเด่นของ ที่ตั้งกรุงธนบุรีคืออะไร ลักษณะเด่นของที่ตั้งกรุงธนบุรีคืออะไร แน่นอนค่ะ มีแม่น้ำไหลผ่านกลางถูกไหมนะคะ เรียกว่าเมืองอะไร เมืองอกแตก เคยได้ยินคำนี้ไหม นะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านกลางนะคะ เรียกว่าเมืองอกแตกนั่นเอง แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ต่อไปค่ะ หากนับจากกรุงสุโขทัยเป็นต้นมา หากนับจากกรุงสุโขทัยเป็นต้นมานะคะ อ่ะ กรุงธนบุรีเป็นราชธานีลำดับที่ที่เท่าไหร่ สุโขทัย อยุธยา และมาเป็นธนบุรี ดังนั้นเป็นลำดับที่ สามค่ะ น้องๆตอบถูกไหมนะคะ หวังว่าน้องๆจะตอบถูกทุกๆคนนะ ต่อไปค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ พระราชสมภพก็คือการเกิดในสมัยรัชกาลใด สมเด็จพระเจ้าตากสินพระราชสมภพเกิดในสมัยรัชกาลใด ในสมัยพระเจ้าเลยเอ่ย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ นะ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเองค่ะ อืม ต่อมาค่ะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสมุดภาพไตรภูมิ นะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะ เกี่ยวกับสมุดภาพไตรภูมิ ก็คือเป็นทำไมเอ่ย เป็นกฎหมายที่ใช้สอย ในอยุธยามาก่อน สมุดภาพไตรภูมิไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะน้องๆนะคะ เขาถามว่าข้อไหนไม่ถูกต้องตอบข้อนี้ เป็นกฎหมายที่ใช้ในสมัยอยุธยามาก่อนนี้ไม่ใช่ สมุดภาพไตรภูมินะคะ บ่งบอกถึงสามโลก สามภพภูมิ มีสวรรค์ มีมนุษย์ แล้วก็นรก เป็นคำสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่วนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเดินทัพไปกอบกู้เอกราช จากการเสียกรุงครั้งที่สองของกองทัพพญาตาก นะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเดินทัพไปกอบกู้เอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่สองของพญาตากค่ะ อันไหนกล่าวถูกต้องนะ ก็คือในช่วงที่ทำไมเอ่ยกรุงศรีอยุธยากำลังต่อสู้กับพม่าอยู่นั้นถูกไหมนะคะ แน่นอนท่านรู้อยู่แล้วว่าเรากำลังจะพ่ายแพ้ ท่านก็ฝ่าวงล้อมพม่ามากับทหาร นะคะ ทหาร ของท่านอีกห้าร้อยคนมาเลยนะ ฝ่าวงล้อมมา มาตั้งมั่นที่ไหน มาตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรี จากนั้นท่านก็รีบรวบรวมไพร่พลนะคะ ได้ประมาณ ห้าพัน คนและก็ ท่านก็ใช้เรือนะคะ เรือรบอีกหนึ่งร้อยลำ เรือเนี่ยต้องไปทางไหนอะคำว่าเรือ แน่นอนค่ะ ไปทางน้ำนะคะ ไปทางน้ำนั่นเอง อ่า ข้อต่อมานะคะ พระเจ้าตากสินค่ะ ทรงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องความขาดแคลนอาหารอย่างไร แน่นอนหลังจากการเกิดสงคราม บ้านเมืองทำไมคะ ยัง อ่า บ้านเมืองแน่นอนหลังจากการเกิดสงครามเนี่ย บ้านเมืองก็ อ่า มีความ มีการขาดแคลนอาหารน่ะ เมื่อขาดแคลนอาหารโจรก็ชุกชุม ท่านก็เลยแก้ปัญหาในเรื่องของขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนข้าว ไม่มีข้าวจะกินถูกไหมคะ ท่านทำไมเอ่ย ท่านก็ทรงสละพระราชทรัพย์หรือทรัพย์สินส่วนพระองค์ของท่านนะคะ ซื้อข้าวสารแจกราษฎร นะ เออ ท่านก็สละพระราชทรัพย์นะคะ ซื้อข้าวสารเนี่ยแจกราษฎรนั่นเอง เหตุการณ์ใดนะคะ ข้อนี้ดีๆนะ เหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นนะ อ่ะ คำตอบคือ พระเจ้าตากนะคะ คำตอบนะคือพระเจ้าตากสินปราบชุมนุมที่ตั้งตนเป็นใหญ่ได้ครบทุกชุมนุม อันนี้ไม่ใช่ นะคะ ไม่ใช่ ถูกไหมนะ เออ เหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ก็คือพระเจ้าตากสินนะคะ ปราบชุมนุมที่ตั้งตนเป็นใหญ่ได้ครบทุกชุมนุมไม่ใช่ นะคะ แต่พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เนี่ย เป็นปีพ.ศ. ที่ทำไม เราได้เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และในปีนั้นเอง ในละ ในระยะเวลา เจ็ด เดือน นะคะ พระเจ้าตากสินท่านก็กอบกู้เอกราช จากการเสียกรุงครั้งที่สองได้สำเร็จในระยะเวลา เจ็ด เดือน แล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนั่นเองค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินปกครองกรุงธนบุรีอยู่กี่ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินปกครองกรุงธนบุรีอยู่กี่ปี อ่า นะคะ แน่นอนในสมัยกรุงธนบุรีมีพระมหากษัตริย์เพียงแค่พระองค์เดียวก็คือท่านนะคะ ท่านปกครองได้อยู่กี่ปี คำตอบค่ะ สิบห้า ปีค่ะ สิบห้า ปีนั่นเองนะ ต่อไปค่ะ สิบห้า ปีนะ ชื่อเมืองหลวงค่ะ ชื่อเมืองหลวงของอาณาจักรธนบุรีคือข้อใด ชื่อเมืองหลวงนะคะของอาณาจักรธนบุรีคือข้อใด อ่า ก็คือว่า ในอ่ะสมัยโบราณเนี่ยค่ะ จะเรียกอาณาจักรธนบุรีว่าบางกอก ถูกไหม บางกอกนะ แต่ในพงศาวดารที่จดบันทึกไว้นั้น ชื่อเมืองหลวงของอาณาจักรธนบุรีคือ กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรค่ะ นะ กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนั่นเอง น้องๆตอบได้ทุกคนใช่ไหม ต่อไปค่ะ วัดที่สำคัญ วัดที่สำคัญในสมัยธนบุรีที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสินคือวัดไหนนะคะ ตอนนี้ครูกำลังพูดถึงวัดที่สำคัญในสมัยธนบุรีนะ ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสินคือวัดใด คือวัดอิน อินทารามบางยี่เรือใต้นะคะ วัดอินทารามนะคะ บางยี่เรือใต้นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ชุมนุมใด นะ ชุมนุมใดที่มีพระสงฆ์เป็นหัวหน้าชุมนุม ชุมนุมใดที่มีพระสงฆ์เป็นหัวหน้าชุมนุม ก็คือชุมนุมอะไรคะ ชุมนุม เจ้าพระฝางนั่นเองค่ะ ชุมนุมที่มีพระสงฆ์เป็นหัวหน้าชุมนุม ก็คือชุมนุมเจ้าพระฝางนั่นเอง ต่อมาค่ะ ชุมนุมใดที่เป็น ชุมนุมใด นะคะ ชุมนุมใดที่เจ้าชุมนุมอะค่ะ เป็นพระราชโอรสในพระหาพระมหากษัตริย์อยุธยา นะคะ อ่ะ ชุมนุมใดนะคะ ชุมนุมใดที่เจ้าชุมนุมอะค่ะ เป็นพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์อยุธยา ก็คือชุมนุมอะไรคะ ชุมนุมเจ้าพิมายค่ะ ชุมนุมเจ้าพิมายค่ะนะคะ ชุมนุมนี้เจ้าที่เป็นเจ้าชุมนุมก็คือเป็นหัวหน้านะคะ เป็นพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์อยุธยาค่ะ คือชุมนุมเจ้าพิมาย ต่อมาค่ะ ภายหลังจากการเสียกรุงศรีครั้งที่สอง พม่าได้ตั้งทัพเพื่อปกครองควบคุมอยุธยาอยู่ที่ไหน แน่นอนค่ะ หลังจากเสียกรุงครั้งที่สองปุ๊บ คราวนี้แหละพม่าตั้งมั่นปกครองอยุธยาเลยนะคะ อยู่ที่ค่ายโพ สามต้น ค่ายโพสามต้นนั่นเอง นะคะ อ่ะ กรุงธนบุรีเป็นราชธานี อยู่ในระหว่างช่วงปีใด นะคะ นะ กรุงธนบุรีมีอายุประมาณ สิบห้า ปีใช่ไหมนะคะ ที่เป็นราชธานี อยู่ในช่วงปีพศอะไรนะคะ คำตอบนะคะ นะ ท่านกอบกู้เอกราชนะคะ เป็นกรุงธนบุรีได้นะ ปีพศสองพันสามร้อยสิบนะคะ อยู่ระยะเวลาถึง สิบห้า ปีค่ะ ก็จะเป็น สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพัน อะไรคะ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ นะ ตอบข้อแรกค่ะ ต่อไปนะ อืม และถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ ทัพของพญาตากได้ตีทัพพม่าแตกพ่ายไปณที่ใด เอาง่ายคือทัพของพญาตากอะค่ะ มาตีทัพของพม่านะ ที่ ที่ใด ท่านสามารถกอบกู้เอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่สองได้สำเร็จ ก็คือว่าพม่าเนี่ยค่ะ นะ เขาตีกรุงศรีอยุธยาของเราอะค่ะ แตกนะ เป็นครั้งที่สอง เราเสียเป็นครั้งที่สอง และกองทัพพม่านะคะ ก็ตั้งมั่นนะคะ ตั้งมั่นอยู่เลยนะคะ เออ อยู่ที่ค่ายโพสามต้นนะคะ นะ อยู่ทางทิศเหนือนั่นแหละนะคะ เออ ของกรุงศรีอยุธยา ถูกไหม ท่านก็ ทำไมเอ่ย ท่านก็รู้ว่าเนี่ย อันนี้แหละเป็นกองทัพของพม่า ท่านต้องไปตีณจุดนี้นะคะ ก็คือค่ายโพสามต้นนั่นเองนะ กองบัญชาการของกองทัพพม่าค่ะ ถ้าตีตรงนี้ได้เนาะ ก็เหมือนว่าเราได้รับชัยชนะนั่นเองค่ะ นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะ เป็น อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ก่อนหน้านี้มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะมีโจทย์ที่มันหลากหลาย แล้วก็มีโจทย์บางโจทย์ที่มันคล้ายกันนะ ซ้ำกัน เออ นะคะ สามารถนะคะ ไปทบทวนได้ด้วยเหมือนกันอีกคลิปหนึ่ง หรือน้องๆนะคะ หาไม่เจอให้น้องๆกดตรงที่ playlist นะ แล้วก็กดหาหาดูป ห้า อยู่ไหนนะ แล้วกดเข้าไป และน้องๆจะเจอว่า เฮ้ย มีหลายวิชาเหมือนกันนะเนี่ย เออ นะคะ แล้วก็ลองดูว่า เออ ไหนนะ ชื่อว่ากรุงธนบุรีหรือพญาตากนะ น้องก็ลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ